ครับสวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับผมกับรอบที่สามนะกับผมเอ้าอันนี้อันนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วเอ้ยทำไมผมอยู่คนเดียวงงงงกันหมดไม่ใช่แค่น้องงงกูก็งงเหมือนกันกูมานั่งคนเดียวได้ยังไงนะแต่วันนี้มาแล้วนะฮะกับตัวละครลับที่ลุงโคล่าหรือทางฟันนี่กักไว้นะฮะวันนี้ขอต้อนรับเลยนะฮะน้องโต๊ดครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เออ
ผมโตเตงเองนะครับผม
อ่ามุดมุดนานนะตะกี้
มุดนานครับมุดจน
เมื่อยคอไหม
เมื่อยครับเมื่อยทั้งหลังครับ
เออเว้ยเออเพราะตะกี้เห็นแล้วเริ่มปุบปุบปุบเหมือนมึงเอาไม่อยู่แล้วเริ่มปวดคอครับผม
โอ้โห <laughs>
น้องโต๊ดน้องโต๊ดลองตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ทำไมถึงนักพากย์เมื่อไหร่นะฮะแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่ง
อ๋อผมนะครับ ผมเนี่ย คือจริงๆอะผมอยากเป็นนักพากย์มานานแล้วครับ ตอนแรกอะ
อ่า อ่า
ใจใจเลยก็อยากเป็นนักพากย์การ์ตูนแต่ทีเนี้ยผมผมมองว่าเออเสียงผมมันจะพากย์ได้เหรอผมก็เลย
อ่า อ่าก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนมาลองสนใจพากย์เกมดูนะครับพากย์งานแข่งขันเกมอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผม
อ่า ได้ฮะสำหรับน้องๆทุกคนที่อยู่ในฟันนี่นะยังไง ต้อนรับนะน้องโต๊ดยังอบอุ่นด้วยนะฮะอันนี้ก็จะมามาเดี๋ยวจะมาฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็จะอยู่ในอ่าอยู่กับทีมฟันนี่กันยาวๆเลย
ครับโอ้โหขอบคุณมากครับ ยาวๆครับเดี๋ยวจะมีแว็บมาแว็บไปแว็บมาแว็บไป
อ่าครับผม แล้วแล้วแต่รอบแล้วแต่รอบนะฮะ
ครับผม
โอเคตอนนี้นะฮะถ่ายทอดสดจาก เดอะฮับ ซี รังสิตนะฮะนี่คือการแข่งขันโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมชิงเงินรางวัลมากกว่า สี่หมื่น บาทที่มีผู้เข้าแข่งขันกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนในรายการที่ชื่อว่า Region of Battle ครับผม
ครับผมโดยงานนี้นะครับจัดโดยร้านกัปตันการ์ดนะครับบอกเลยครับว่าร้านการ์ดขวัญใจชาวรังสิตเลยนะครับผมร้านนี้นะครับต้องกัปตันการ์ดนะครับผม
อ่าโอ้โหเฮ้ยนี่มาถึงนี่เราประจบสพได้เลยนะเนี่ย
โอ้ธรรมดาครับโอ้โห
โอ้ตายแล้วกะให้เขาจ้างเรายาวๆเลย
ใช่ครับ
เออครับผมเออยังไงฮะยังนอกจากร้านกัปตันการ์ดเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะสำหรับผู้สนับสนุนท่านอื่นนะครับ Anything for All at the Hub รังสิตทุกสรรพสิ่งที่ The Hub รังสิตครับผม
เอ้ยผมบอกเลยว่าของเยอะจริงครับผมไปเดินส่องมาแล้วโอ้มีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือของ hobby อะไรต่างๆครับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่าเรียกได้ว่าเดินกันตะตะการตา
ใช่ครับโอ้โหตังในกระเป๋าไหลเลยทีเดียวครับ
เออ ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจ K-Project นะครับโมเดลฟิกเกอร์ครับแล้วก็บริหารงานโดยคุณไอด้าและล่าสุดนะครับจำหน่ายการ์ดแบบซิงเกิลของโปเกมอนแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ
ครับผมอ่าแล้วก็สุดท้ายแล้วฮะกับร้าน Cat Kingdom นะฮะตัวแทนจำหน่าย Accessory สำหรับการ์ดเกมนะฮะทั้ง Ultimate Card อะไรก็ตามเยอะแยะไปหมดเลยครับน้องโต๊ด
ผมบอก ครับผมโอ้โหใครอยากได้กล่องเอาไว้ protect การ์ดยังดีนะครับผมแนะนำเลยครับ
อ่า
อันติเมกาเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับผม
เออเรียกได้ว่าเฮ้ยนี่คุณคุณเหน่งบริษัทหามาเนี่ยเฮ้ยคุณ tie-in โหดมากเลยนะโอ้โหผมประมาทคุณไม่ได้จริงๆ
<laughs> เอาผมบอกเลยผมว่าผมว่ามันไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
เออ ครับผมยังไงฝากน้องโต๊ดไว้ด้วยนะฮะสำหรับงานพากย์ครั้งแรกของน้องก็เลย
ครับผม ครับ
ครับผมมาแล้วฮะกับอ่า รอบที่สามนะฮะคุณมิสบับนะฮะเจอคุณ อาร์ แซด พี นะครับ
ครับเออน่าจะเป็นเลสพีนะครับ
อ๋อชื่อเลสพี
ครับผม
คุณเลสพีนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าทั้งสองคนเนี่ยใช้เป็น การ์ด deck อะไรนะครับผม
ครับตอนนี้ต้องรอเปิดก่อนนะครับว่าเราต้องมารอดูกันครับว่าเป็นโปเกมอนตัวอะไรนั่นเอง
อ่าเราต้องบอกเลยว่าหลังจากที่น้องๆเห็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโต๊ะ match up เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเอาอันดับหนึ่งอันดับสองขึ้นมาเนาะน้องโต๊ดแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนก็คือทางโปรดิวเซอร์เนี่ยเราจะเฟ้นหาคนที่โอเคสามารถอ่าหรือมี
ใช่ครับ
potential ที่จะเอาขึ้นจอได้เขาก็จะเลือกขึ้นมาเพื่อให้
ครับผม
deck เนี่ยหลากหลายขึ้น
ใช่ครับเออถ้ามันเป็นที่หนึ่งที่สองมันก็อาจจะ deck meta ซ้ำๆมันก็จะอาจจะเบื่อกันได้นะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยนกันบ้างนะครับ
อ่า ครับผมอ่ะอย่าลืมนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มฟันนี่นะหรือว่าดูทางออนไลน์อยู่เนี่ยสามารถทักมาคุยกับผมหรือน้องโต๊ดได้เลยนะครับผมเราตอบแชทตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
ครับผมพร้อมอ่านตลอดครับสายตาฟาดไปที่ช่องแชทตลอดเวลาเลยนะครับผม
อ่าทีนี้มาดูแล้วครับคุณมิตรมัฟเปิดน่าจะเป็นโอโดริโดรินะฮะ
อือหือเปิดมานี่โอ้โหสายเต้นกันเลยทีเดียวครับโอโดริโดรินะครับผม
ผม เออไม่ใช่ฮะอันนั้นมันโทษทีฮะ บี เอ็น เค ป่ะฮะเพลงนั้น คุณหมายถึงอันนั้นหรือเปล่าฮะเออ
เออ
ต้องลองดูนะทีนี้คุณเลสพีเนี่ยน่าจะเป็นมิวเหมือนกันเอ
ครับผมอ้าวมิวเจอมิวนะครับวันนี้
อ สวนกันไปนะตอนนี้น่าจะเป็นทางคุณเลสพีนะใช้เป็นบัตร วี ไอ พี นะครับผม
อื้อหือบัตร วี ไอ พี ที่เข้าที่ไหนครับ
ได้หมดเลยฮะปกติจะไม่ให้เป็น วี ไอ พี แบบนี้จะเป็น member ซะมากกว่านะเออตอนนี้ตอนนั้นแสดงว่าเราทางเดียวกันนะคุณโต๊ด
<laughs> ใช่ครับ
เออ ตอนนี้เรียกมาแล้วนะน่าจะเป็นโอ้โหเขาเขาเหมือนตะการตามากเลยน่าจะเป็น
ครับ
เอ่อเก๊คงฮะ
เกเกเกโนเซกครับ
อ่าจะเป็นเจโนเซกสองตัวกับมิวป่ะฮะมิว
เออใช่ครับเป็นมิวกับเกโนเซกสองตัวนะครับผมเป็น
อ่า
V ทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหการ์ดฝั่งของคุณเลสพีนี่ตะการตามากครับแสบตาครับผมไม่ไหวจริงๆครับผมโอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกินนะ คุณโอ้โหแล้วคุณมิตรบัฟนะเป็นโอเดริโดริตัวเดียวนะเหงาๆนะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ยืนเหงานั่งหงอยเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมตอนนี้เหมือนน่าจะยังเป็น turn แรกอยู่นะ <laughs> ถ้าเรียกมาถึงขนาดนี้แล้วคุณเลสพีเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะน้องโต๊ดเรียกมาถึงขนาดนี้
ผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าเต็มบอร์ดครับโอ้โหเตรียมแบบ เขาเรียกว่ารายการล้นมือได้เลยครับมีเกโนเซกเยอะมากครับผม
อ่า เริ่มจั่วแล้วมาแล้วครับตอนนี้รีดมาแล้วนะนี่แค่ turn แรกนะครับน้องๆ
อื้อหือบอกเลยดุดันจริงๆครับคนคนนี้ครับโอ้โหแล้วก็เออ
ติดเข็มขัดอ่า
เข็มขัดครับผมกำลังนึกอยู่ว่าการ์ดอะไรครับเข็มขัดเข็มขัด
ได้น่าจะเป็นเข็มขัดก็คือเพิ่มพลังโจมตีสามสิบกรณีที่โจมตีอ่า monster ที่เป็นตัวธาตุอ่าตัว V
ครับผม
ครับผม ตอนนี้รอดูกันแล้วนะฮะถั่วมาก่อนนะ ทอยเต่ามาเพราะว่าใช้เป็นอุอุ
ทอยเต่ามาครับ
robot นะครับสามารถหาอะไรก็ได้ทีนี้ทอยหัวติด
ใช่ครับ ผมไม่เรียกอูอูโรบอทนะครับผมเรียก
เฮ้ยเขาเรียกอะไรฮะ
อูบอท
อูบอทอ๋อเขาเรียกห้วนๆได้ใจความ
ใช่ครับ
เออเป็นอูบอทอูบอทนะฮะ
ตอนนี้ก็ทอยมาได้คู่นะครับก็คือติดนั่นเองนะครับแล้วก็หา น่าจะหาโปเกมอนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม
ครับเหมือนน่าอาจจะเป็นหาอะไรก็ได้ฮะน้องโต๊ดเดี๋ยวต้องรอดู
ครับผม
น่าจะเป็นหาอะไรก็ได้แต่ว่าทีนี้รอดูแล้วนะฮะว่าตัวที่คุณเลสพีเนี่ยเลือกจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่บอกด้วยนะฮะปิดเงียบเชียวละ
อ่า หมกไว้ครับหมกไว้
เออโอ้โห เออโทษทีครับหมกนี่อะไรฮะการ์ดเหลืออะไรฮะน้องโต๊ด
เออขนมครับ
อ๋อโอเคก็
ห่อหมกอะไรอย่างนี้
อ่าใบยอนะฮะแล้วแต่น้องจะถนัดเลยนะฮะ
อ่า
คุณวุฒิชัยนะฮะบอกแล้วนะครับ deck แลกทองได้เลยนะครับเนี่ยโอ้
<laughs>
คุณเลสพีแพงเหลือเกินนะฮะคนภาคยังบอกว่าจ้าซะเหลือเกิน
ใช่ครับแสบตามากครับตอนนี้
อ่าตอนนี้น่าจะเข้า turn ของทางฝั่งคุณมิสบับไหมนะฮะเดี๋ยวรอดู
นะครับตอนนี้มิสเตอร์บัฟเหมือนจะกำลังคิดอยู่ว่าเออจะเล่นยังไงต่อดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผม
ใช่ครับ ทีนี้ต้องเข้าใจว่าถ้ามิวชนมิวเนี่ยการที่เล่นหลังเนี่ยต้องรอดูแล้วฮะว่าจะเป็นต่อจริงหรือเปล่า นะฮะเพราะว่ายากอยู่เหมือนกัน
เอาละครับตอนนี้ครับได้ใช้ Quick Ball ครับทิ้งเทอร์โบจี้ลงไปนะครับผมเพื่อหาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ
อ่าทีนี้ต้องดูแล้วนะน่าจะเรียกมิวหรือเรียกเจโนเซกนะครับแต่ดูแล้วอาจจะต้องเลือกเป็นมิวหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีตัวตี
ใช่ครับแต่ผมอาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งก็คือเขาอาจจะเอาเจโนเซกมาก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้เติมการ์ดในมือนั่นเองครับจะได้มีอะไรให้เล่นเยอะขึ้น
อ่าจะได้มีให้ได้เลือกนะฮะ
เรียกมิวเรียกเจโนเซกเรียกเด็กได้ไหมครับ
ฮะอันนี้เรียกเด็กไม่ได้นะฮะต้องจ่ายก่อนอะไรคะเนี่ยลุงเอออันนี้เราก็ยินดีต้อนรับลุงด้วยนะเป็นเด็กเกาะขอบโต๊ะนะฮะสำหรับคนภาคนะฮะตรงนี้เออ
ช่วยน้องโต๊ดก่อนนะ
ครับผมยัง
ครับผมตอนนี้นะครับโอ้โหลุงโคล่าเหมือนเกาะบอร์ดในร้านเกมนะครับตอนนี้
จะได้มาเติมเต็มให้น้องโต๊ดหน่อย
อ่า
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
เรียกได้ว่ายังไงทีมฟันนี่เราช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับผม เมื่อ
ถ้าผมพูดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ามันเป็นครั้งแรกของผมจริงๆครับ
อ่ายังไงฝากน้องโต๊ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเหมือนเดิมนะฮะเราไปด้วยกันอยู่แล้วนะสำหรับทีมฟันนี่
ครับผม
ดูแลกันอย่างดีเหมือนจะเรียกเป็นเจโนเซกจริงๆหรือเปล่าฮะแล้วก็ใช้เป็นประกายแสงด้วย รวดเดียวเลย
ใช่ครับผม
สับการแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเจโนเซกจริงๆนะฮะอย่างที่น้องโต๊ดบอกเลยนะฮะน่าจะเอามาเร่งจั่ว
ใช่ครับแล้วก็เหมือนจะติดจี้ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะน่าจะติดจี้ให้ด้วย
เอาละครับตอนนี้ครับใช้เชือกหลบหนีครับคุณเลสพีนะครับผม
อ๋อแต่ว่าน่าจะได้แค่นี้ฮะ กลับมาแล้วนะเป็นของฝั่งคุณเลสพีแล้วก็ใช้เชือกหลบหนีนะฮะ
การ์ดเขาสวยจริงครับ
เรียกเรียกได้ว่าเอ่อทั้งขอบทองทั้ง เอส อาร์ แล้วก็เป็น Full Art ด้วยนะครับผม
ใช่ครับตาผมนี่ลุกวาวครับ แบบภาคไปตาแบบตาเหมือนแมวครับลุกวาว
<laughs> โอ้ตายแล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าบอร์ดของคุณเลสพีเนี่ยค่อนข้าง full แล้วก็พอใช้ประกายแฝงเนี่ยฮะน้องโตก็น่าจะเรียกจี้ได้สองตัวแล้วก็ติดที่ไหนก็ได้
ผมบอกเลยว่าดุดันจริงๆครับคนคนนี้นะครับดุดันทั้งการ์ดดุดันทั้งการเล่นเลยทีเดียวนะครับผม
อ่าโอ้โหเรียกได้ว่าตึงเครียดแล้วก็น่าจะน็อกเลยไหมฮะสองร้อยสิบ
เขายังเขาเขายังเขาเขาใช้เกนโนเซกก่อนนะครับ
บอกคุณมิตรบับใจเย็นนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมือของคุณพิสบับเนี่ยไม่ได้อ่าต้องบอกไม่ได้สวยเท่าที่ควร
ครับแล้วตอนนี้ครับก็น็อกไปแล้วครับเออน็อกเกนโนเซกไปครับ
นะฮะ
take ไปสองไพ่นั่นเองนะครับผม
อ่าพอ take ไปแล้วแบบนี้เนี่ยทางคุณมิสบับเนี่ยใช้บอสเพื่อเบรกเกมของทางคุณเลสพีไว้ก่อน
ครับผม ครับหยุดก่อนหยุดตรงนั้นเลยนะ
อ่าไม่ใช่นั่นนั่นคนละเบรกนะครับผมอันนี้คือเบรกให้ทำอ่า
<laughs>
tempo ไม่ได้เออครับผมไปเรื่อยๆฮะน้องโต๊ดเอออย่างนี้คุยกันยาวครับผม
อ๋อ
เออ
<laughs> เอาละครับตอนนี้
แล้วก็ใช้เป็น Quick Ball นะ
เออน่าจะเป็น Hyper Ball นะครับ
อ๋อเป็น Hyper Ball เพราะทิ้งสองใบ
ใช่ครับ ใช่ครับ Hyper Ball ทิ้งบัตร วี ไอ พี ครับ เพราะว่าเขาเหมือนบัตรหมดอายุแล้วก็เลยทิ้งไปนะครับ
อ่า อ๋อบอกแล้วให้ใช้ member นะฮะจำเป็นหน้าดีกว่านะฮะผมอาจจะได้ไม่มีหลักฐานนะครับเออไอที่เราใช่เนี่ยแล้วเราเราทางนี้เหมือนกันวะเอ
ใช่ครับผม <laughs>
อ
เดี๋ยวไปอีกทางหนึ่งก็ได้ครับ
ครับผมเอออันนี้มาแล้วนะฮะเรียกน่าจะเรียกเป็นเจโนเซกอีกแล้ว
<laughs>
full board แล้วครับตอนนี้สำหรับคุณเลสพี
โหหนาแน่นเชียวหนาแน่นจริงเชียวนะครับผมตอนนี้นะครับโอ้โหแบบ ประชากรล้นเหลือครับ
ครับผมเออไม่แน่ใจตรงนั้นบางรักหรือเปล่าครับประชากรแน่นอย่างนี้เอ
<laughs>
อ อัดยาแล้วนะฮะทิ้งอัดยาไปก่อนนะครับน่าจะเป็นการเคลียร์มือด้วยนะครับน้องโต๊ด
ครับผม ใช่ครับผม แล้วก็ใช้เกนโนเซกครับเออเติมมือเพิ่มนะครับแล้วก็เหมือนจะใช้เป็นเอ่อไอเข็มขัดที่เอาไว้แบบทำให้ item ของฝั่งตรงข้ามใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ
อ๋อเหมือนอ่าเป็นอารมณ์ Two Jammer อ่าเขาเรียก
ใช่ครับเป็น True Jammer เออผมก็ลืมผม
Two Jammer ใช่ครับ
ช่วงนี้ผมห่างหายไปนานหน่อย
ห่างหายไปนะเออต้องค่อยๆบิวฮะ Two Jammer ก็คือถ้าไปอยู่ตำแหน่งต่อสู้แล้วเนี่ย item ที่อ่าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามติดอยู่เนี่ยจะใช้งานไม่ได้
ใช่ครับ ผมนี่จำรูปได้อย่างเดียวนะครับจำชื่อไม่ค่อยจะได้นะครับผม
อ่าไปเรื่อยๆครับต้องค่อยๆรื้อฟื้นครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้ patch ใหม่มันก็เริ่มมาแล้วนะสำหรับน้องๆที่ดูออนไลน์อยู่เนี่ยก็อุดหนุนกันได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบ็กฟูลเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้
ใช่ครับแพท ผมบอกเลยใครชอบแบ็คฟูลนะนี่ต้องซื้อแล้วแบบร่างใหม่ด้วยไฟสีม่วงสวยงามมากนะครับ
อ่า ได้เป็นโปเกมอนพลังจิตบางคนบอกเอ้ยพี่ทำไมไม่ใช่ไฟพี่ยังสงสัยอยู่
ใช่ เออ
เออมันเป็นโปเกมอนพลังจิตซะงั้น
ครับเพราะว่ามันย้ายภูมิประเทศครับไปอยู่ฮิซุยนั่นเองนะครับมันก็เลยเปลี่ยนธาตุนะครับ
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนธาตุเพราะว่าพออยู่ชิซุยเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นจากโปเกมอนไฟเนี่ยเป็นพลังจิต
เป็นพลังจิตครับโอ้
อ๋อเอ้ยคุณตัวคุณไม่ธรรมดาเนี่ยเออ
ผมบอก
คุณนี่ข้อมูลแน่น
ใช่ครับก็พอแน่นพอสมควรครับแล้วก็มีหายไปบ้างครับเพราะว่าผมลืมนั่นเองครับ
อ่า ครับผมตอนนี้
ต้องต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผม
สบายสบายฮะ
เอาละครับตอนนี้เหมือนจะใช้ลูกอมนะครับเพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่าอ่าเรียบร้อยครับน็อกโอโดริโดริไปแล้วนะครับผม take ไปหนึ่งไพ่นั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่ามิสเตอร์บัฟเนี่ยลำบากแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าบนกระดานเขาเหลือตัวเดียวเองนะครับ
โอ้ ใช่ครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าทั้ง อีโวเป็นมิวแล้วก็ติดเข็มขัดเนี่ยตอนนี้หมดมือแล้วนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่มีเกโนเซกครับคอยเติมมือด้วยก็ผมว่าค่อนข้างลำบากต้องก็มาลุ้นที่มือนะครับว่าใบที่จั่วมาได้เนี่ยจะเป็น
ครับ
Destiny Draw หรือเปล่านะครับ
ครับผมอย่างน้อยเป็นป้าเนาะให้ให้สามารถได้เติมมือเพื่อยื้อเวลาหรือว่าเล่นต่อได้นะฮะ
ใช่ครับผม
เพราะยังไงก็ตามเนี่ยพอเป็นวิวมิว วี แม็ก เนี่ยแล้วก็มิวชนมิวเนี่ยยังไงก็ยังไม่มีวันที่ เค โอ เนาะออกออกมาจาก
ครับผม
deck มิวอยู่แล้ว
เอาละครับตอนนี้เหมือนจะใช้ Quick Ball นะครับทิ้งเกโนเซกไปแล้วก็เหมือนจะหาตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับน่าจะ search อยู่นะฮะตอนนี้ ของคุณเลสพีเนี่ยจริงๆหลายคนบอกว่าเฮ้ย ทำไมถึงแบบเอ้ยจี้ถึงเป็นยังขาวอยู่คือถ้าเป็นจี้ทองผมว่าเขาก็ใส่นะโทษทีเออทองทั้ง deck อย่างนี้
ใช่ครับโอ้โหถ้าทูแจมเมอร์ทองได้ก็ทองครับ
นะก็มันน่าจะทองเหมือนกัน
ครับผม
โอ้ไม่มีปล่อยให้เหลือขาวเลยนะฮะสำหรับคุณเลสพี
เอาละครับโอ้โหตอนนี้ครับคุณเลสพีครับเอ่อได้ใช้เกโนเซกครับเพิ่มมืออีกแล้วครับตอนนี้มือไม่อั้นเลยครับแล้วก็ Hyper Ball เข้าไปอีกครับเพื่อหาเอ่อ
โอ้โห
key card ครับ
ครับผมเออโทษทีครับเพิ่มมืออย่างนี้กินอย่างกับบุฟเฟ่เลยนะฮะไม่หยุดเลยนะครับผม
ใช่ครับโอ้โหระวังนะครับกินกินตอนต้นนะครับโอ้โหอิ่มตอนท้ายครับ
เออเออเห็นนะเพราะมันจะบางเหลือเกินนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
ใช่ครับผม
แต่น่าจะต้องยื้อกันต่อนะครับสำหรับคุณมิสเตอร์บัฟนะครับต้องรอดูว่าคุณมิสเตอร์บัฟจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงอย่างที่ลุงโคล่าบอกครับว่าอันนี้มันเป็นรายการที่นักเล่นหรือว่าคนเล่นเนี่ยเล่นกันบ่อยก็ต้องรอดูว่าเขามี trick หรือว่ามีอะไรในการแก้ไขเกมถัดไปไหม
ครับตอนนี้เป็นอูบอร์ดครับใช้อูบอร์ดครับ
อ๋อมาอูบอร์ดแล้วนะฮะ
โอเคเลือกเป็นลูกอมนะครับโอ้โหลูกอมหันษาครับบวก damage นะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าอัดยาเต็มแล้วก็โอ้ one hit เค โอ ได้จริงครับ
ใช่ครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหคุณเลสพีครับ
น้องโต๊ด
one hit เค โอ ไปด้วยลูกอมชุ่มคอนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าอมกันแห้งเลยนะฮะ
นี่ผมผมพูดเลยแบบชุ่มคอ
เฮ้ยชุ่มคอด้วยเออส่งฮอนคูไปนะโอ้ตายแล้วกลายเป็นมิวเนี่ย
เฮ้ย อื้อหือ
อ่าทำ one hit เค โอ ได้แล้วก็ฮิตจริงๆนะครับผมเออ
ครับผมโอ้โหสวยงามมากครับผมบอกเลย
นะทั้งทั้งการเล่นแล้วก็การ์ดด้วยนะสวยงามด้วยนะลูกอมทองอย่างนี้
ครับผม เอาเอาเป็นนะเอาเอาทำให้แบบนักพากย์อิจฉากันเลยทีเดียวผมเนี่ยตาร้อนเลยครับ
อ่า อย่าว่าแต่นักพากย์นะมันมีบางคนมีคอมเมนต์นะฮะเออเอาไปแลกทงแลกทองก็มีนะครับผมเออกลับมาแล้วนะ
ครับผมจ้าเอ๋
พากย์เร็วมากเออ
เร็วมากเลยอ่ะเจอเจอเจอ
เออเห็นบอกเมื่อก่อนเนี่ยเออต้องบอกว่าเกมการแข่งขันเนี่ยเออสำหรับมิวชนมิวอย่างที่เราบอกกันพอเป็น deck ที่เป็นมิวชนมิวเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มหลังเนี่ยต้องจัดหรืออ่าพิจารณาดีๆว่าจะไปต่อยังไงแต่ว่าเนื่องจากคุณมิสบับเนี่ยพี่เข้าใจว่ามือน่าจะดองเนาะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าดูจากกระดานของเขานะครับคือตัวเขาไม่มีให้ลงเลยครับแบบเกโนเซกออกมาน้อยมาก
อืม ครับ
แล้วถ้าเทียบกับคุณเลสพีเนี่ยเออคือแบบตอน first time ของเขาเนี่ยเขาปูเกโนเซกออกมาเยอะมาก
อ่าเขาปูบอร์ดเขาปูบอร์ดเต็มนะครับรวมถึงไม่ว่าการสตาร์ทของทางทางคุณเลสพีเนี่ยอ่าเริ่มต้นด้วยบัตร
ครับผม
วี ไอ พี
ครับ
แล้วก็เติมมือเนี่ยรวมถึงการมีการใช้ turn ที่สามมั้งมีการใช้ประกายแสง
ใช่ครับ
ลี่จี้ขึ้นไปอีกนะครับเรียกว่าเป็น
อือหือ
perfect turn ไหมน้องโต๊ด
ใช่ครับก็คือแบบ ฝั่งตรงข้ามแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่าเรียกได้ว่าเรียกได้ว่ามองตาเหงาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจากเกมของคุณมิสบับเนี่ยเท่าที่เราเห็นน้องโต๊ด
ครับ
ทั้งสาม turn เนี่ยมีแค่ประกายแสงเพียงแค่หนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ได้มีการ์ดที่อ่าเป็นแมรี่หรือว่าเป็นป้าที่จะเติมมือทางคุณอ่ามิสบับได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ขัดมือเขาไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเราเพราะว่าเขาแบบไม่ได้แมรี่ด้วยตรงนี้น่าเสียดายมากเลยครับ
ใช่ครับอ๋อเพราะว่าถ้าเกิดได้แมรี่เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นการปรับเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เขาสามารถไปต่อได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยสำหรับคนที่ติดตามอยู่เนี่ยฮะอย่าลืมเลยนะฮะเรามีสปอนเซอร์ใจดีที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับยังไงขอบคุณ Anything for All at the Hub รังสิตนะครับทุกสรรพสิ่งที่ The Hub รังสิตครับผม
ครับผมงานนี้นะครับต้องขอขอบคุณกัปตันการ์ดนะครับที่ จัดการงานนี้ขึ้นมาครับแล้วก็บอกเลยครับว่าเป็นร้านขวัญใจชาวรังสิตเลยครับเพราะว่าการ์ดครบมากครับผม
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับร้าน Cat Kingdom นะฮะตัวแทนจำหน่ายการ์ดแล้วก็ accessory ต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อร้าน Cat Project ได้เลยครับผม
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจ K-Project นะครับโมเดลและฟิกเกอร์ครับบริหารงานโดยคุณไอด้านะครับแล้วก็ล่าสุดครับจำหน่ายการ์ดซิงเกิลโปเกมอนด้วยนะครับใครตามหาการ์ดอะไรก็ไปตามหาที่เพจ
อ่า
K-Project ได้เลยนะครับผม
ได้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมนะจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ production ดีงามแบบนี้ทั้งกล้องทั้งอะไรเนี่ยจริงๆต้องขอขอบคุณทีมงาน ฟันนี่โปรเจกต์ด้วย
ครับผม
นะฮะพี่หนึ่ง Up to Gu แล้วก็รวมถึงเพจนี้เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนที่ติดตามเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อให้อ่าไปยอดวิวสูง
ครับ
แล้วก็ไปถึงคนอื่นที่สนใจการ์ดโปเกมอนนะครับให้มาดูเราอย่างน้อยก็ยังดีนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกัน
ครับแล้ว ครับผม
นะครับผม
นี่แล้วก็จะได้เห็นหน้าหล่อๆครับผมของผมนะครับ
ให้สนับสนุนกัน อ่าโอ้
แล้วก็พี่สเตฟานนะครับผม
ขอบคุณมากขอบขอบคุณน้องด้วยนะเออยังไงสนับสนุนกันได้นะผมแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับผม
จริงๆบางทีเกมมันเบรกไปแล้วเนี่ยเรายังมี Swiss Round อยู่ทั้งหมดเจ็ดรอบซึ่งตอนนี้เข้าสู่รอบที่สามแล้วนะน้องโต๊ดนะรวมถึงเนี่ยจะมีทั้งหมดอ่าคัด
ใช่ครับ
top สิบหกด้วย
ใช่ครับ โอ้โหบอกผมบอกเลยเยอะแยะมากมายครับรอติดตามชมได้เลยนะครับผม
นะครับ อ่าอยู่ ได้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องคนไหนเนี่ยที่ชอบน้องโต๊ดเนี่ยฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะสำหรับวิธีการพากย์หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือสนับสนุนน้องเขาได้แล้วก็จะเจอหน้ากันบ่อยแล้วในฟันนี่
โอ้โห ครับผม
นะครับผม
เดี๋ยวผมจะเป็นเงาอีกต่อไปครับ
เออเพราะเปลี่ยนแล้วในเงาเนี่ยคือผมยาวแล้วก็ใส่หมวกเลย
ครับผม
นะครับผมอ่า
วันนี้ตัดผมมาครับ <laughs>
อ่าเอ้ยนี่คือเพิ่งตัดผมเลยไหมฮะเป็นแบบผมสั้นมาเลยหรือว่าที่จริงสั้นนานแล้วสั้นสักพักหนึ่งแล้ว
เอ่อ สั้นสั้นมาสักพักหนึ่งแล้วฮะ
อ๋อสั้นสักพักยังไงก็ลองดูนะฮะตอนนี้จะไม่เป็นเงาแล้วนะอนาคตอาจจะเป็นตัวเต็มที่อยู่ในฟันนี่จริงๆแล้วนะครับผมอ่าแต่ว่าอย่าอย่าลืมนะฮะสำหรับสิบแปดคนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่กับฟันนี่ก่อนนะยังมีงานแข่งอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่าเนื่องจากว่าคู่นี้ก็จบเร็วประมาณนึง
ครับผม ใช่ครับเร็ว
ก็อยู่กับเราก่อน
เร็วเร็วอะเร็วมาก
<laughs> โอ้ยนี่โทษทีฮะอันนี้ไม่เร็วลิ้นเหลวฮะเออเรากินเบียร์มาวะเนี่ย
<laughs> อุ้ยก็ผมก็กินอยู่พอสมควรนะ แต่ไม่เอาไม่เอานอกงานนอกงานนะ
เออนอกงานต้องบอกว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลาย deck นะอย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่าตอนที่ขึ้นโต๊ะเนี่ยทางพี่หนึ่ง Up to Gu เนี่ยเขาจะมีการคัดสรร
ครับผม
เพื่อให้ deck ที่ขึ้นโต๊ะเนี่ยหลากหลายอย่างล่าสุดเนี่ยเรามีทั้งมิวเรามีทั้งมิวแท้งแล้วก็อ่าเราอาจจะมี deck อื่นๆอีกซึ่งมีอีกหลายผู้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นบัตร
ครับ
deck ขี่ม้าขาวบัตร deck ขี่ม้าดำพวกนี้ก็มีด้วย
แล้วก็มีหมีฟ้าหมีแดงครับฟูลโอจู่โจมครั้งเดียวจู่โจมต่อเนื่อง ไหนจะมีเอ่อไดเคนคีอีกครับผม
ครับ อ๋อไดเคนคิก็คือตัวใหม่ที่เป็นธาตุมืดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่ครับนี่ครับไดเคนคีนะครับเผื่อใครยังไม่ซื้อบล็อกนี้นะครับไปซื้อนะครับ
อ๋ออย่า ไปสนับสนุนนะฮะยิ่งยิ่งสนับสนุนกันเนี่ยก็ให้วงการมันเดินต่อไปด้วยแล้วก็ถ้าเกิดสนับสนุนกับร้านกัปตันการ์ดนะฮะสำหรับเด็กรังสิต
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
มาซื้อตรงนี้ได้เขามีแล้วนะฮะผม
ใช่ครับ หามารังสิตครับ ผมบอกเลยครบเครื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโอของอ c เซสซอรี่ซองใส่อะไรต่างๆ ก็มีขายหมดเลยนะครับผม
ครับผมยังไงต้องขอบคุณสถานที่ด้วยแหละเพราะว่าสถานที่เนี้ยจากเดอะฮับเซียรังสิตเนี่ยใหญ่มากนะ
ครับผม
ผมว่าใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ไลฟ์กันแล้วก็มีพื้นที่ให้นักกีฬาเนี่ยแข่งกันสบายด้วยนะไม่แออัด
แหมพื้น ครับผมมีพื้นที่ให้นักกีฬาไม่พอมีสตูดิโอเล็กๆให้เรา
อ่าได้มานั่งด้วยนะ
มาพากย์กันด้วยนะครับผม
ต้องบอกว่าเนี่ยเพราะทุกแรงกดไลค์กดแชร์จริงๆนะทำให้อ่า production ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยเรามีคอมเมนต์เนาะว่าแบบเอ้ยจากงานที่แล้วเนี่ยเอ้ยน้องๆอยากเห็นหน้าผู้เล่นอะไรเงี้ยทางอ่าฟันนี่หรือว่าทางพี่หนึ่ง Up to Gu เนี่ยเขาจัดให้แล้วนะ
นี่ผมแบบเห็นหน้านักกีฬานะครับ
เอ อ
โอ้โหก็ กำลังเครียดๆอยู่อะไรอย่างนี้
ได้แบบ เออมันเหมือนอารมณ์แบบ international แล้วแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอพอเราได้การกดไลค์กดแชร์การมองเห็นพวกนี้ครับเราก็มีสปอนเซอร์แล้วก็อ่าถือว่าเป็นการสนับสนุนทีมงานเรานะครับเพื่อทำให้งานเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็
ครับผม
production ดีงามนี้ไปอีก
ใช่ครับ ทุกแรงสนับสนุนมีผลเสมอครับ
อ่าโอ้ยนี่นี่เอาอีกแล้วนะคุณเน่ง คุณคุณขายแล้วนะเออผมนี่ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวผมผมปิดก่อนพูดถึงการขายเนี่ยผมน้อยหน้าไม่ได้เออมันขาดไปได้ยังไงฮะเออสำหรับสปอนเซอร์โลโก้แบบนี้
ครับผม
นะครับผมจริงๆตอนนี้เนี่ยเวลายังเดินต่อไปอยู่นะฮะแล้วก็ มีอีกหลาย deck แล้วก็การแข่งขันเนี่ยยังดำเนินต่อไปอยู่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ต้องก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าเด็กไหนจะมาจะอะไรอีกนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการพักเบรกของเราสองคนไปก่อนนะครับยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยสำหรับรอบที่สี่สำหรับผมกับน้องโต๊ดขอลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ